สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องหลอนก่อนค่อยนอนนะคะ วันนี้ Pim ก็พาพี่ๆเพื่อนๆมาสำรวจโรงเรียนร้างนะคะ เมื่อสิบปีก่อนเนี่ยโรงเรียนที่เนี่ยถูกการปล้นจี้ ถูกการฆาตกรรมเกิดขึ้นนะคะทำให้ครูแล้วก็เด็กนักเรียนที่อยู่ในที่เนี่ยเสียชีวิตนะคะ Pim ก็เลย มาพิสูจน์วันนี้นะคะ Pim เองก็ไม่ได้มาคนเดียวนะคะ วันนี้ Pim ก็เชิญพี่แฟรงค์มาด้วยนะคะ
ก็สวัสดีด้วยนะครับ ก็มาร่วมพิสูจน์กับน้อง Pim นะ เพราะว่ารู้สึกว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยมันเฮี้ยนนะ มันเฮี้ยนแล้วก็ผมเองก็อยากจะมาร่วมพิสูจน์ด้วยนะทุกคนแต่เราจะไม่ได้ลบหลู่อะไรนะครับ เพราะว่า ผมมาตั้งที่ตั้งถิ่นนะครับ เดี๋ยวคืนนี้เราจะร่วมพิสูจน์กับน้อง Pim ด้วยกันว่า มันยังมีความเฮี้ยนอยู่หรือเปล่านะครับ ไปน้อง Pim
ตอนนี้นะคะ Pim กับพี่แฟรงก์ก็เราเริ่ม พาทุกคนเดินสำรวจ บริเวณโรงเรียนร้างแล้วนะคะ ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ วังเวงมากเลยนะคะ
บอกได้เลยว่า แค่ผมเข้ามานี่ก็ ผมขนลุกมากเลยนะครับ แล้วก็อย่างเนี้ย สถานที่เนี่ย มันสะอาดมันแปลกๆสำหรับผมนะ
ใช่ มันร้างมาต้องสิบกว่าปีแล้วนะพี่แฟรงค์ อุ้ยพี่ฟ้าเอ้ยพี่แฟรงค์มีพระพุทธรูปด้วย
แม่งขนลุกว่ะ คนครับ เข้ามาแล้วผมสัมผัสได้เลยว่า ขนผมเนี่ยลุกตั้งเลยนะครับ
เอาขนลุกว่ะ
ข้างๆนี่มันเป็นป่าหมดเลยทุกคน
นี่ภายในห้องนะ
โอ้โหมันขึ้นเยอะมากเลย น้อง Pim มันมีกว้างกว่านี้ไหม
กว้างมีข้างหน้าด้วย
เดี๋ยวเราไปข้างในกันต่อ
อุ้ย อุ้ยพี่แฟรงค์ นี่ยังไม่เสียงคนเดินเลย
เสียงนกหรือเปล่า บอกเลยว่าขนาดกลางวันนี่ มันสุดยอดเลยนะครับ ช่วงกลางคืนนี่คือเราไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ บอกเลย สุดๆเลยนะ แต่เราก็จะไม่ลบหลู่นะ เรามาใส่ดีนะเพราะว่า
ทุกคนโรงเรียนนี่กว้างมากเลยนะ ขนลุกอ่ะ
คือแบบ มันรกร้างแบบลงรกร้างจริงๆนะทุกคน
พี่แฟรงค์
มันมีเสียงคนเดิน ทุกคนมันมีเสียงเหมือนคนเดิน โอ้โหทุกคน ท้ายนี่เหมือนมันไม่ดีเลยนะ
อุ้ย
กระดานแล้ว
ใจได้ยินเสียงเหมือน อะไรเคาะไม่รู้พี่เนี่ย
ห้ามทำลายของที่จัดไว้ขอบคุณครับ เขียนแบบนี้เลย พี่มันมีคนเดินตามเราเลย ชัดมาก
เสียงอะไรวะ ข้างไม่มีใครนะ เรามาแค่สองคนเอง เฮ้ย
เสียงคนเดินเลย
เฮ้ย เสียงมันคนเดินรอบๆเลยอะพี่แฟรงค์ แฟรงค์ดูที่นานแล้วว่ายังมีตัวหนังสืออีกอะ
นี่นะ น้ำอยู่ตรงนี้
คนนี้นานแล้วนะยังมีตัวหนังสืออีก สิบกว่าปีแล้ว
ผมกับน้อง Pim เนี่ยบอกได้เลยว่า เฮ้ยมีมีคนเดินด้วย
เฮ้ยเสียงมันคนเดินเลยวะ เฮ้ย ดูไม่มีใครนะแต่ว่า เดินมาตลอดทางไอ้ไดีเหมือนคนเดินตลอดเลยอะ
ใช่ เงียบที่ Pim
เนี่ยเสียงใกล้มากเลยพี่แฟรงค์
เสียงใกล้
เสียงมันคนเดินอะ
ทำไมเสียง ทำไมเสียงใกล้ขึ้นใกล้ขึ้นเลยคุณ ตกใจภาพหมดเลยนะครับ เฮ้ย เสียงคนเดิน เฮ้ย
โรงเรียนก็ใหญ่แล้วก็กว้างเหมือนกันนะเนี่ย
ใหญ่มากโรงเรียนเนี่ย ส่วนมากจะมีแต่พวกบวกทุกคน คุยกัน
อุ้ยพี่แฟรงค์เสียงอะไรอะ
มันมีคนชุดขาว
อุ้ย มีแค่แวบๆเหมือน มันเห็นเสื้อนักเรียนเลย
อืมเหมือนก็จะชุดนักเรียนเหมือนกันนะ ตาฝาดเราก็ไม่รู้นะ ช่างมันเถอะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่แฟรงค์นะ
เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ย อุ้ยพี่แฟรงค์เหมือนเลยว่า ใช่ปะวะมันชุดนักเรียนเลย
เฮ้ย ไอ้นี้หรือเปล่า Pim มัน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 ไม่ใช่หรือเปล่า
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยแต่มันเหมือนชุดนักเรียนจริงนี่ อุ้ย
เฮ้ย
ใช่พี่แฟรงค์ ชุดนักเรียนจริง
เป็นตามที่มันใช่ เฮ้ยแข่งบล็อกไปเลย
อุ้ย
ใจเย็น Pim ไม่ต้องกลัวอยู่กับพี่เนี่ย ใจเย็น เจอจ้าๆเลยนะเต็มเต็มตาเลย
เฮ้ยหลอนมากนะ แก Pim กับพี่แฟรงค์สองคนเนี่ย เห็นมันมีแบบ คนใส่ชุดนักเรียนเนี่ย
เนี่ย
โผล่ออกมาตรงเนี้ยเต็มๆเลยนะคะ
ไม่โผล่มาตรงเนี้ยห้องเนี้ย Pim ไปดักห้องนู้นดิ
ถ้าเป็นคนนะยังไงก็ต้องเจอบ้างแหละเพอพี่แฟรงค์ดักฝั่งนู้น
Pim เข้าไปพร้อมพี่เลยนะ
อ่ะหนึ่งสองสาม ไม่มีใคร ว่าไม่ใช่คนหรอก ทำไม โอ้ตั้งนานแล้วยังมีตัวหนังสือ อุ้ย พี่แฟรงค์เห็นอะไร
เสียงคนเดินเลยทุกคน
โอ้เสียงคน
ใกล้ผมมาก
วันนี้มือไม้ก็เริ่มสั่นละ หลอนยี
เสียงคนคุยกัน
ได้ยินเสียงเออ ได้ยินเสียงเหมือนคนคุยกันเลย
ใช่ คุยกันดังมาทางห้อง
เฮ้ย
อะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เนี่ย ได้ยินเสียงอะไรไม่รู้นะ เสียงคนลากอะไรไม่รู้อะ
เสียง เหมือนมีคนลากของอ่ะ นะ
เฮ้ย ไปปะ
เฮ้ย เสียงห้องนี้
เฮ้ย เฮ้ยเสียงไกลมากพี่แฟรงค์ แต่ไม่เห็นอะไรเลย โคตรหลอนนะ
ผมกับน้อง Pim อยู่นี่แหละ แต่ว่าผมกับน้อง Pim หาสาเหตุไม่ได้
เฮ้ย ตอนนี้
เสียงมันมาจากไหน
มือโคตรสั่นอะ
มันควรจะ
ตอนนี้นี่เสียงก็แบบดังใกล้ๆเอง แต่ก็หาสาเหตุไม่ได้
ดังรอบๆเลย ผมบอกให้ว่า ตอนนี้ผมกับน้อง Pim เนี่ย คือมันมีเสียงทั้งรถวิ่งแล้วก็มันมีเสียงเดินใกล้ผมกับน้อง
ขนลุกไม่ไหว
Pim มาก แต่ว่าผมกับน้อง Pim เนี่ย จับจุดไม่ได้ โรงเรียนนี้มันถึงร้างนะทุกคนมันมีฆาตกรรมกันเกิดขึ้นนะครับเด็กนักเรียนก็เสียชีวิตครูก็เสียชีวิตนะ ทั้งหมดอ่ะ โรงเรียนนี้ก็เลยถูกปิด
อุ้ย
ใครอ่ะ
เฮ้ย
เสียงอะไรวะ Pim
เสียงมัน
เฮ้ย
อุ้ย
ใครวะ
เฮ้ย อะไรวะเฮ้ยมัน มันเห็นเด็กใส่เสื้อนักเรียนเลย
มึงเด็กเลยวะใครวะ ใครวะ
อุ้ย
เฮ้ย Pim
อุ้ยทุกคนชัดเลยใช่เลยเห็นแบบ
ใช่ป่ะ Pim พวกเราตาฝาดผมบอกว่า
มันน่าจะฝ่านะพี่แฟรงค์ เสื้อขาวขนาดนั้นอะ โอ้
นู่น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 
ไม่ไหวพี่แฟรงค์มือสั่นหมดละ
เหมือนเหมือนว่าจะ เหมือนว่าจะมาจะกลับไปทาง ห้องที่เราเนี่ย ไปสำรวจมันนะ
เออ
พี่รู้สึก
โอ้
นี่ นี่เห็นไหม
ตอนนี้ Pim ร้อนมากเลย
เห็นไหม นี่นี่นี่
มือสั่นหมดละ
นี่ นี่
อุ้ย อุ้ยเหมือนชุดนักเรียนเลยนะ
เหมือนจะยืนมองเลยเลยว่ะ ใครอ่ะ เป็นใครวะ
อุ้ยไม่น่าใช่คนอะ
เนี่ย เห็นปะ
เห็นพี่แฟรงค์เสร็จไหม
เหมือนเป็นเหมือนเป็นเด็กใส่ชุดนักเรียนเลย
เอออุ้ย กด
ดูดิ
เดี๋ยวให้ดู
นั่นนั่น
เดี๋ยวพี่ให้ดูชัดๆมันเด็กใส่เสื้อนักเรียนจริงนะทุกคน
เห็นปะ มันใส่ชุดนักเรียนเลย เนี่ย ใส่เสื้อแขนยาวด้วย
อุ้ยแต่พี่แฟรงค์
เนี่ยชัดเจนมาก
เพราะว่ามันมีเด็กตายหลายคนไง
ใครวะ เฮ้ยเมื่อกี้นี่เจอเป็นเด็กผู้หญิงนี่
อันนี้มันเด็กผู้ชายเลยพี่
นี่เหมือนเด็กผู้ชายใส่เสื้อแขนยาว Pim อย่าเข้าใกล้นะ นี่ Pim ลองถามได้ใคร
น้อง เฮ้ย
เฮ้ย เสียงรอบๆเลย
พี่แฟรงค์เหมือนมันหันมาด้วย สั่นว่ะ
เหมือนจะใส่เสื้อ กันหนาวคลุมนะตอนนี้ผมเห็นผมเห็นชัดที่สุดแล้ว
ครั้งแรกเนี่ย
เนี่ย
Pim กับพี่แฟรงค์เนี่ยเห็นเป็นเด็กผู้หญิงเดิน
เมื่อกี้เห็นเป็นเด็กผู้หญิง
แล้วก็ทำไปทำมาเป็นเด็กผู้ชาย
แล้วก็ทำไปเป็นเด็กผู้ชาย นี่ มันก็ไม่ไปไหนนะมันย้อนอยู่เนี่ย ใส่เสื้อโลโก้อยากเห็นหน้า อยากเห็นหน้ามากเลย เมื่อเมื่อจะเล็ดอะ กระตูลูกปย้อน
บื้อบ้า
น่ากลัวมากเลยทุกคน
อุ้ยเดินแล้วว่ะพี่
ไปไหนของมันวะ
วัด ดูมันจะเดินไปตรงที่เราสำรวจ รอบแรกพี่แฟงอะ รอบแรกที่เราเข้ามาสำรวจอะ
หรือว่าจะเป็นห้องนั้นว่าที่มีการฆาตกรรมเกิดขึ้นอะ Pim
ใช่
ไปไหนวะ
หายไปแล้วทุกคน
เฮ้ย
อุ้ย
เสียง เสื้อสีขาว เห็นปะทุกคน
อุ้ยทุกคนนู่นเดินไปนู่นแล้ว
หรือว่าหรือว่าเป็นวัยรุ่นมามั่วสุมวะ Pim
โอ้ถ้าเป็นวัยรุ่นมามันคงไม่มาคนเดียวเลยพี่แฟรงค์สถานที่แบบเนี้ย
อืมมันก็น่าแปลกน่ากินนะมันมันนั่งจ้องนั่งอะไรพวกเราเนี่ย แล้วมันไม่ยอมไปไหนด้วยอ่ะ
ถ้าเป็นแบบพวกวัยรุ่นมั่วสุมอย่างเงี้ย มันต้องแบบไว้ถ้าคนที่แบบ มั่วสุมเงี้ยมันจะแบบอารมณ์ร้อนมากเลยนะ
อืมถ้าคนมามั่วสุมแบบนี้มันต้องมีอารมณ์ แบบระหวาดระแวงพวกเรานะพวกเรามาแบบนี้พวกมันต้องมีอารมณ์โกรธ ทีแรกเห็นเป็นเด็กผู้หญิงนะทุกคน ผมพูดจริงๆนะครับ ทำไปทำมาก็เจอเป็นเด็กผู้ชายเนี่ยนั่งอยู่ตรงเนี้ยมันทำให้ผมเนี่ยคิดได้หลายแบบนะ เฮ้ยเสียงเหมือนคนเดินตามเรามาเลย Pim เฮ้ย
อุ้ย
Pim ใกล้ๆเลยว่ะ
เสียงแบบโคตรใกล้เลย
ใกล้จัดเลย
โอ้มือ ขนลุกไม่ไหวแล้วพี่แฟรงค์
เอาไงดี Pim
โคตรสั่นเลย
พี่ว่าสำรวจแค่นี้กันพอไหม
เออกลับเถอะ
กลับไหม
แล้วก็ดึกมากๆเลยด้วย
ทุกคนนะน้อง Pim มันก็เริ่มจะไม่ไหวแล้วนะเริ่มมีอาการที่แบบ
เนี่ยมือสั่นหมดแล้วเนี่ยไม่โกหกนะ
มือไม้เนี่ยสั่นหมดละผมว่าผมต้องพาน้อง Pim ออกจากที่นี่ก่อนจริงๆน้อง Pim เนี่ยเป็นคนพาผมมานะแต่สุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวผมต้องพาน้อง Pim ออกละ
เพราะว่าไม่กล้ามาคนเดียวไง
น้อง Pim เนี่ยเหมือนจะไม่ไหวแล้วทุกคน ถ้ายังไงก็ทุกคนครับอย่าลืมนะนั่นนะ
เฮ้ย
มันมีเสียงเดินตามมาตลอดเลย Pim
ใช่แบบดังแบบรอบๆเลยอะ ทุกคนยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ Pim กับพี่แฟรงค์ด้วยนะคะ คืนนี้นี่กู ก็หลอนเอามากๆเลย
เจอแน่
ครั้งแรกเนี่ย Pim กับพี่แฟรงค์เนี่ย
ถึง เจอเป็นเด็กผู้หญิง
เจอเป็นเด็กผู้หญิง
นะทุกคน
แล้วก็อีกแป๊บหนึ่งเจอเป็นเด็กผู้ชาย
ยังไงก็ เราเจอกันใหม่รอบหน้า
เนี่ย ห้องที่แบบถูกฆาตกรรมเป็นห้องตรงนี้นะ ก่อนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ Pim ด้วยนะคะ ยังไงก็คืนนี้ Pim ก็ต้องขอตัวลาพี่ๆก่อนนะคะ Pim เองก็ ไม่ไหวจริงๆนะคะเพราะว่าหลอนมากๆเลยค่ะ